ในการที่ท่านได้เสียสละเวลาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้
เรียนท่านประธานดำเนินการจัดงานราตรี ยี่สิบ ปีซับบอนวิทยาคม วันนี้นับเป็นโอกาสอันดี ที่ท่านจะได้ร่วมแสดงความยินดีกับโรงเรียนซับบอนวิทยาคม เนื่องในโอกาสครบรอบปีที่ ยี่สิบ ซึ่งจะเห็นได้ว่างานวันนี้มีความอบอุ่นอย่างยิ่ง และแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีกลมเกลียว ความผูกพันจากผู้คนในชุมชน ครูอาจารย์คณะผู้บริหารศิษย์เก่า ผมขอเปิดงาน ยี่สิบ ปีราตรีซับบอนวิทยาคมณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
เสียงเพลงขึ้นแล้วฟังจะแจวฟังแล้วน่ารำเนื้อหอม
ก่อนมารำเนื้อนวลนำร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 ำวง
ที่ชุนน้อง
ที่ชุนน้อง
มาร้องรำวง
มาร้องรำวง
ชมยงนุชตาโนขอจงมารำตัวพี่จะร้อง
ตัวน้องจะรำน้องรำรำน้องรำรำน้องรำตามสบาย
สวยจริงและแม่หญิงท่าทาง
ชาสวยจริงและแม่หญิงท่าทางดังยุงแพนหางเยืองยางพันอะไรยุงแพนหางเยืองยางพันอะไร
ร้องรำหน้าชมคำคมอย่าได้ ขวัญใจไม่ไหว ริงควายเจ้าเอ๋ย
ชิงช้าไม้ชุดนี้มูลค่าเฉพาะไม้ สี่พัน กว่าบาทยังไม่คิดค่าช่าง
รางวัลใหญ่
นะครับรางวัลใหญ่นะครับ
โต๊ะที่ หนึ่งร้อย สามสิบเก้าครับ
อ๋อของรุ่งโรจน์ศึกษาพันธ์
เตรียมตัวพบกับพวกเราโอเคมอคค่า อย่าพลาดรักเข็มขัดให้แน่นๆเตรียมพบกับความมัน เอาละครับเราจะออกตัวแล้วนะฮะ เตรียมตัว สามใส่เกียร์สองคอนคันเร่งเบิ้ลคันเร่งเดินคันเร่งในโค้งหักขวาออกไปเดินหน้ายิงออกโค้งรับลงดึงไป
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน และก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้
ครับก็ดีใจครับที่กลับมาอีกครั้งแล้วก็ได้เจอลูกศิษย์ เนาะ แล้วก็บรรยากาศเก่าๆประทับใจมาก
บางคนทำไมต้องใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้
ดีใจที่มาพบบรรยากาศเก่าๆแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ก็ ก็ฐานะรุ่นแรกก็ดีใจนะครับที่มีงานวันนี้ก็ได้เห็นน้องๆที่ประสบความสำเร็จแล้วก็กลับมา ทักทายครูบาอาจารย์แล้วก็มาเยี่ยมเยี่ยมน้องๆเยี่ยมเยี่ยมครูบาอาจารย์แล้วก็ นำ เงินพระป่ามาพัฒนาโรงเรียนของเราก็ดีใจด้วยนะครับผม
ประทับใจค่ะ
ประทับใจค่ะนึกนึกถึงเพื่อน
ได้เจอเพื่อน คิดถึงมานานละไม่เจอ ถ้าเจอคนสนิทก็อยากจะอัดสักตูมหนึ่ง
อยากให้อยากให้จัดอีกแล้วก็แบบให้เพื่อนๆมาร่วมงานกันเยอะๆค่ะ
ค่ะ
ก็ที่ได้กลับมาวันนี้ก็รู้สึกดีและดีใจที่เพื่อนๆทุกคนก็มา
อ๋อเป็นปลื้มแทนท่านผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูทุกคนนะคะ
ดีใจครับที่ได้เห็นทุกคนสนุกร่วมกันนะครับ ผมต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ให้จัดงานนี้ขึ้นมา
ก็ผมในฐานะรองผู้อำนวยการที่ดูแลเรื่องของงาน ในวันนี้ ยี่สิบ ปี ราตรีซับบอนวิทยาคม ต้องยอมรับว่า งานนี้เหนื่อยมาก แต่ก็มีความสุข ที่เห็นศิษย์เก่าแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานมากมาย มีความสุข ขอขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนไว้ในโอกาสนี้ขอบคุณมากนะครับ
ซับบอนวิทยาคม เรื่องลือสมญานามสมเป็นสถานศึกษาเกียรติศักดิ์กล่าวขานนานมา ด้านวิชากีฬาไม่แพ้ใคร ซับบอนซับบอนวิทยาคม น่าชื่นชมสมนามสมเป็นสถานศึกษาอาจารย์ดีลูกศิษย์เด่ วินัยนำพา คุณธรรมกิริยางามวิไล เลือดเหลืองเลือดฟ้ารวมเป็นสีแดง กล้าแกร่งสู้ไม่ถอยสู้ยิบตา รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวรักการศึกษา เพื่อความก้าวหน้าพัฒนาประเทศไทย ซับบอนซับบอนวิทยาคมเราต่างชื่นชมในสมญานามว่าเป็นสถานศึกษาบริเวณสะอาดสวยงามจำเริญตา เพชรล้ำค่าคือซับบอนวิทยาคม เลือดเหลืองเลือดฟ้ารวมเป็นสีแดง กล้าแกร่งสู้ไม่ถอยสู้ยิบตา รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวรักการศึกษา เพื่อความก้าวหน้าพัฒนาประเทศไทย ซับบอนซับบอนวิทยาคมเราต่างชื่นชมในสมญานามว่าเป็นสถานศึกษาบริเวณสะอาดสวยงามจำเริญตา เพชรล้ำค่าคือซับบอนวิทยาคม เลือดเหลืองเลือดฟ้ารวมเป็นสีแดง กล้าแกร่งสู้ไม่ถอยสู้ยิบตา รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวรักการศึกษา เพื่อความก้าวหน้าพัฒนาประเทศไทย ซับบอนซับบอนวิทยาคมเราต่างชื่นชมในสมญานามว่าเป็นสถานศึกษาบริเวณสะอาดสวยงามจำเริญตา เพชรล้ำค่าคือซับบอนวิทยาคม